ชัยชนะแห่งแสงและการก้าวสู่โลกยุคใหม่ ผู้ที่กำลังยกระดับจิตได้มาถึงจุดที่แสงสว่างเคลื่อนไปข้างหน้าเร็วกว่าความมืดแล้ว ซึ่งหมายความว่าชัยชนะจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไป แสงสว่างได้รับชัยชนะแล้ว ความรักคือสิ่งที่เราเกิดมาพร้อม ความกลัวคือสิ่งที่เราถูกโปรแกรมใส่เข้ามา การเดินทางแห่งการยกระดับจิต คือการละทิ้งความกลัวและเปิดรับความรักกลับคืนสู่หัวใจและชีวิตของเรา คุณอาจจะยังมองไม่เห็นผลลัพธ์ของการกระทำของคุณในตอนนี้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์เหล่านั้นไม่ได้กำลังเดินทางมา จงเชื่อมั่นว่าทุกแรงสั่นสะเทือนเชิงบวกที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาลกำลังเดินทางกลับมาสู่ความเป็นจริงของคุณในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม lightworker starseed ไม่ได้มาที่นี่เพื่อหลีกเลี่ยงความมืด แต่มาเพื่อเปลี่ยนแปลงมันด้วยพลังแห่งความรักอันส่องสว่าง คุณคือโลกใบใหม่ คุณกำลังเปลี่ยนผ่านมิติเวลา เปลี่ยนจากโลกเก่าแห่งสงครามและความมืดมิด สู่โลกใหม่แห่งความรัก สันติสุข และความรู้ที่สูงส่งยิ่งขึ้น ผู้อื่นอาจมองไม่เห็นสิ่งนี้ แต่คุณรู้เพราะแรงสั่นสะเทือนของคุณสูงขึ้น อยู่ในความสงบ สันติ และความรัก โลกใหม่นี้สำหรับผู้ที่มีแรงสั่นสะเทือนแห่งหัวใจที่ซื่อสัตย์และจริงใจที่เปิดกว้าง ยินดีต้อนรับสู่การเปลี่ยนแปลงทางจิตสำนึกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ โลกใหม่พร้อมแล้วสำหรับคุณ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเมื่อคุณตัดสินใจว่าชีวิตเกิดขึ้นเพื่อคุณ ไม่ใช่กับคุณ คุณจะเริ่มตระหนักว่าทั้งจักรวาลกำลังสนับสนุนและโอบอุ้มคุณอยู่ คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้ที่กำลังสัมผัสประสบการณ์ผ่านตัวคุณ และไม่ว่าอดีตของคุณจะเป็นเช่นไร จักรวาลก็รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขเสมอ จักรวาล ทำงานเพื่อสนับสนุนชีวิตใหม่ คุณเริ่มจดจำระเบียบอันน่าอัศจรรย์ที่ดำเนินอยู่ในจักรวาลได้และคุณสามารถไว้วางใจได้ว่ามันเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณเสมอ การตระหนักรู้นี้จะเปิดใช้งานระดับใหม่ของความสงบภายในและสันติสุข นี่คือช่วงเวลาที่จะเปิดมือของคุณให้กว้าง และเตรียมพร้อมรับกระแสพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์จากจักรวาล นี่คือเวลาของคุณที่จะได้รับเพลิดเพลินไปกับความสมบูรณ์ทางอารมณ์ ที่ของขวัญจากสวงสวรรค์นี้มอบให้ การหยุดพัก เมื่อเผชิญกับความท้าทายใดๆช่วยให้ตัวตน ได้พักผ่อนและปลดเปลื้องภาระ ทำจิตใจให้สงบ หายใจ เพื่อให้ทางออกที่สร้างสรรค์ปรากฏขึ้น ตามเจตจำนงของผู้สร้างของเรา บำรุงเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณ ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงบนโลกที่กำลังยกระดับนี้ การเดินทางของคุณเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียว มีเพียงคุณเท่านั้นที่เข้าใจการต่อสู้ที่ผ่านมา ความฝัน ที่ไล่ตามและไฟปรารถนาอันแรงกล้าภายในใจได้อย่างถ่องแท้ นี่คือช่วงเวลาที่จะเพิกเฉยต่อสิ่งรบกวน ที่มากเกินไป สลัดทิ้งพลังงานเชิงลบที่ตกค้าง และก้าวสู่การยกระดับต่อไปตามเงื่อนไขของคุณเอง การรู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้าและหมดพลังใจ เป็นเรื่องปกติในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของการยกระดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องปล่อยวางสิ่งที่คุ้นเคยเพื่อเปิดรับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย การยอมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผ่านความท้าทายต่างๆ จะช่วยส่งเสริมวุฒิภาวะ การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงตนเอง ผู้ที่กำลังยกระดับจิตอยู่ในช่วงชีวิตใหม่บนโลกใหม่ เนื่องจากพลังงานของโลกใหม่ มอบทางออกกลยุทธ์ในการนำทางและทำงานเพื่อตระหนักถึงศักยภาพที่สูงขึ้นของคุณ เพื่อเติมเต็มแรงบันดาลใจและความฝันโดยไว้วางใจในเส้นทางข้างหน้า จงอดทนในขณะที่คุณดำเนินต่อไปบนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ในการยกระดับจิตของคุณ หากคุณรู้สึกแย่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอันลึกซึ้งนี้ นี่เป็นเรื่องปกติเพราะการเปลี่ยนแปลงมักเกี่ยวข้องกับความไม่แน่นอน การก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย การเผชิญความท้าทายที่ไม่คุ้นเคย และการปล่อยวางสิ่งที่คุ้นเคย ปัจจัยเหล่านี้บางครั้งอาจกระตุ้นอารมณ์ เช่น ความสงสัย ความกลัว ความวิตกกังวล และความเศร้าในขณะที่คุณนำทางสิ่งที่ไม่รู้จักและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ของโลกใหม่ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจรู้สึกวุ่นวาย เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าสู่ประตูมิติแห่งจักรวาล เราอาจประสบกับช่วงที่พลังงานพุ่งสูงขึ้น หรือรู้สึกถึงความสงบที่เข้ามาแทนที่ ฤดูกาลแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้กระตุ้นให้เกิดการไตร่ตรองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เนื่องจากการปรับเปลี่ยนทิศทางกำลังเกิดขึ้นสำหรับหลายๆคน มันกระตุ้นให้เราทุกคนระบุการเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่ไม่พึงประสงค์ เปลี่ยนจุดสนใจของเราไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆของโลก การเปิดใช้งานพลังงานจักรวาลบนโลกครั้งนี้กำลังเน้นย้ำความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของเรากับการก้าวข้ามตนเองและโลกโดยรวม ขยายวิวัฒนาการของการยกระดับจิตสำนึกและการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างลึกซึ้ง ด้วยรักและการอุทิศตนในการให้บริการเพื่อการยกระดับจิตวิญญาณ โดย Ascension Lightworker ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเมื่อคุณตัดสินใจว่าชีวิตเกิดขึ้นเพื่อคุณ ไม่ใช่กับคุณ
ยิ่งใหญ่
ขอขอบคุณหัวใจทุกดวงที่สนับสนุน Fifth Element ด้วยดีเสมอมานะครับ ทั้งผู้ฟังที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่าน ไม่ว่าจะเปิดเผยตัวหรือไม่ก็ตาม ทุกกำลังใจค้ำจุนให้เราได้สร้างสรรค์ต่อไป ขอบคุณจริงๆครับผม ขอให้พลังแห่งความรัก แสงสว่าง และความสมบูรณ์ จงนำพาสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตทุกท่านนะครับ และรายละเอียดการสนับสนุน สามารถดูได้ที่ description ด้านล่าง ขอบคุณครับ
เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่งที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด The Lightworkers